แถวนี้ออกไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยและกลัวได้รับอันตรายจากหมาป่าตัวนั้นที่หลุดไปได้ฮะเธอก็ได้รีบวิ่งไปทันทีเลยพอพระเอกอยู่ซึ่งหน้ากับหมาป่าแล้วเนี่ยก็ได้งัดเกราะเวทที่ได้รับมาจากสมาคมฮะปล่อยแสงแฟลชแต่ก็ไม่ได้ผลพระเอกก็ได้โดนหมาป่าอัดซะกระเด็นมาข้างนอกเลยจากนั้นก็ตัดมายังสถานที่ที่ผู้คนรวมตัวกันอยู่ในที่ปลอดภัยฮะแล้วก็ได้มีไส้ถังขับมอเตอร์ไซค์มากับ
ทุกคนโอเคแล้วกลับมาแล้ว นี่โอเคนะทุกคนปิดเน็ตเสร็จแล้วคุณก็จะได้เปิดเน็ตแป๊บ โอเคนะ ต่อไป quest ต่อไป คืนนี้อย่างแรกนะคนก็ ออกก่อน ไปที่ MODEDITOR แล้วคนนั้นก็คนให้สร้างมอดอะและคนนั้นก็ทำการกด
พี่หว่างนะฮะพอเจ๊มาถึงเนี่ยเจ๊ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นโจเหม็นก็ได้อธิบายให้ฟังว่ามันมีอสูรอยู่แถวนี้และก็มีเพื่อนร่วมชั้นของตัวเองเนี่ยสู้กับมันอยู่ซึ่งเจ๊ไส้ถังก็แปลกใจอะฮะเพราะที่นี่มันเป็นที่ที่พระเอกเนี่ยไปถึงพระเอกในชื่อกองนะฮะได้สมตำแหน่งให้เธอนั่นเองเธอก็เลยรีบมาเลยและแล้วพอกลับมายังพระเอกก็เหมือนจะแย่แล้วอะฮะซึ่งเจ๊ไส้ถังเองเนี่ยก็ได้วิ่งมาช่วยไว้ทันพอดีและพอมองไปที่พระเอกก็เหมือนจะจำพระเอกได้ในตอนเด็กอะฮะ
สมมตินะนี่ ผมเอา อันนี้ออกผม ทุกคนก็จะได้เลยแต่ผมยัง ไม่ได้เพราะแต่ผมทำไปแล้วอะไรผมได้ เลยไม่มีอะไรขึ้นมา อันต่อไป นั่นนี้นะเอาตัวละครอะไรก็ได้
เนี่ย
แต่ผมจะเอาแตงโมแล้วกัน
เด็กหัวเกรียนเลยแต่แอบดีใจกับพระเอกแต่ฉันก็เด็กไม่เบาเลยนะเนี่ยแล้วมีใครมาแอบดูฉันอาบน้ำเลยฮะนั่นไงไอ้พวกเด็กกระโปรง
โอเคนะเอาไม้นี้ มา ก็ใช้ปืนไฟ
ซึ่งพระเอก
อันนี้คนนั้นก็ทำแบบนี้
หนีทันทีฮะและก็ตัดมายังเหตุการณ์
ไฟ โบ
พระเอก
นี่คุณต้องทำแบบนี้นะก็คุณยังไม่ก็มีอะไรได้ขึ้นมาอีก
ไปเลยพอวิ่งหนีไปแล้วเนี่ยพี่หวังก็ถามว่านั่นใครอ่ะเจ๊ก็ได้บอกว่าคนที่นายจะได้ต่อสู้ด้วยไงล่ะพี่หวังก็แซวนะว่าหัวหน้าวิ่งเร็วซะด้วยไม่แปลกที่ได้เป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียน
คุณก็ ทำ ก็ออกเข้าใหม่มันจะได้ โอเคนะ โอเคอันต่อไปคือ
แล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งสนใจตอนนี้เลย
อันนี้นะ อย่างแรกยังต้องไปที่
เราควรที่จะโฟกัสกับหมาป่าไว้ก่อนเพราะหมาป่าตัวเดียวปกติมันไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้จากนั้นเจ๊ก็ได้โทรไปหาสมาคมของตัวเองฮะมาที่นี่เพื่อจัดการกับมัน
S อันนี้นะ ทำการ กดอันนี้ เอาสามอันนี้ออก แล้วก็ไปที่อันนี้
และก็บอกให้ฝานโม่เนี่ยมาด้วยเพราะใช้เวทสายฟ้าได้นั่นเองจากนั้นก็ตัดไปยังพระเอกที่กำลังปลอมตัวเป็นฝานโม่เพื่อไปจัดการกับหมาป่านั่นเองแต่ผ้าปิดปากกับฮู้ดคลุมหัวทุกคนก็จำไม่ได้แล้วอ่ะแปลกฮะพอมาถึงเฟยซี่ก็ได้สงสัยในตัวพระเอกฮะเพราะพระเอกเนี่ยเป็นคนส่งตำแหน่งให้พวกเขาแต่กลับมาช้าซะเองเหมือนจะถูกจับทางได้แล้ว
ทำการเอา ที่เราจำได้จะเอาสองอันนี้ออกนะ น่าจะให้นี้แหละ โอเคนะ ถ้าคุณยังไม่ได้อีกก็ เอากดให้ เอา วงกลมนั้น ก ดให้หมดเลย เดี๋ยวนี้ก็ง่ายเลย
ตอนนี้ซึ่ง
ให้เราให้ตั้งชื่อ
เธอก็ได้บอกกับพระเอกว่านายน่ะอย่าไปทำอะไรแปลกๆซะล่ะเพราะหมาป่าตัวนี้น่ะเป็นอสูรระดับสูงมันสามารถฆ่าทุกคนได้ตลอดเวลาอย่าประมาทเชียวพอพูดเสร็จพระเอกก็ได้ร่ายเวทสายฟ้าที่หมาป่าทันทีแต่ก็เหมือนจะไม่ได้ผลแถมยังทำให้หมาป่า
นี่ให้คนสร้างตัวละคร นี่ให้คนทำการตั้งชื่อ ผมไม่ตั้งนะเพราะขี้เกียจทำ
ที่แดงอยู่ด้วย
<laughs> คุณตั้งชื่อคุณก็จะได้แล้ว
ตอนที่มันแกว่งตัวไปเนี่ยที่ยังไม่ตายอะฮะจากเวทสายฟ้าหัวหน้าก็ได้เรียกสภาเวทให้มาช่วยในการต่อสู้ครั้งนี้ทันทีเพราะมันน่าจะเกินขีดจำกัดของทุกคนนั่นเองจากนั้นหมาป่ามันก็ได้พุ่งหัวออกจากน้ำแข็งได้เจ๊ก็ไม่รีรอฮะที่จะให้พี่หวังเนี่ยแช่มันอีกรอบแต่ก็เหมือนจะทำไม่ได้ฮะเพราะหมาป่าตัวนี้มันพัฒนาไปอีกขั้นนั่นเองจนมีเขาเนี่ยโผล่มาที่หลังแล้วซึ่งหมาป่าพัฒนาถึงขั้นนี้พวกเขาเรียกมันว่าเจ้าป่านั่นเองจบตอนที่9ตอนที่10ในขณะที่หมาป่ากำลังวิวัฒนาการอยู่พี่เหวยเจี้ยก็ได้กลัวฮะเลยบอกให้หัวหน้า
ต่อไปคืออะไร คือนะก็ไปที่ เราก็ไปที่อันนั้น ไปที่ทะเล กินแล้วต้องเสกกาแฟไปเยอะ
ให้ทุกคนถอยก่อนดีกว่าแต่แน่นอนนะว่าหัวหน้าไม่ยอมถอยเพราะถอยไปหมาป่าบอกว่าหัวหน้านั้นจะยิงฉันตายเลยยิงไฟครั้งเดียวมันตายเท่านั้นแหละฮะหมาป่าก็ได้ลุกขึ้นอีกครั้งและก็ได้โจมตีไปยังเขาทันทีแต่ยังดีที่เจ้าหมิงใช้เวทน้ำปกป้องเอาไว้ทันทุกคน
เสกเดี๋ยวใช้เวลาเสกแป๊บมันนาน ทุกคนเราน่าแค่นี้น่าจะพอนะ เสกปืน ผม คิดว่าใช้ปืน RPG ง่ายกว่า แต่ทุกคนใช้ปืนอะไรก็ได้นะตามใจเลยผมจะใช้ RPG
จุดต่างๆเลย
คุณต้องดำแบบยังไงอะแป๊บนึง
และด้วยธาตุจิตที่ดีมากขึ้นเนี่ยเพราะหมาป่ามันทะลุโล่น้ำออกมาได้พระเอกก็ได้อุ้มเสี่ยวเกอร์นะฮะออกไปทันทีเพื่อให้หัวหน้านั้นใช้เวทไฟอีกครั้งนั่นเองแต่มันก็ไม่เป็นผลอีกเช่นเคยหลิวกุ้ยก็ได้พยายามปกป้องหัวหน้าด้วยการสร้างเสาหินมาบังมันเอาไว้นั่นเองเสี่ยวเกอร์เองก็ได้ใช้เวทน้ำปกป้องเช่นกันแต่เหมือนครั้งนี้มันจะล้มเหลวไปเลยอะฮะแบบว่าไม่ว่าทุกคนจะพยายามเท่าไหร่มันก็เหมือนจะหยุดหมาป่าตัวนี้ไว้ไม่ได้เลยจนในที่สุดหัวหน้าก็ได้เจอตัวนั่นเองพระเอกก็กำหมัดนะฮะแล้วก็ได้ใช้เวทสายฟ้าตัวเอง
เออหยิบยากเออหยิบยาก เนี่ยก็ดำแบบ เนี่ยก็สีเนี่ยก็เป็นสีแบบ
โจมตีรูปแบบที่หนึ่งสายฟ้าคำรามโดยการโจมตีเวทระดับสองของพระเอกก็ได้จับหมาป่าไว้ได้ทันทีแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็อึ้งไปเลยอะครับที่พระเอกใช้เวทสายฟ้าระดับสองได้แต่ไม่ใช่เวลามาอึ้งตอนนี้เพราะว่าทุกคนต้องมาช่วยหัวหน้าก่อนในระหว่างที่พระเอกนั้นจับหมาป่าอยู่ทุกคนก็ได้หมดหวังเลยฮะแถมพวกสภาเวทเองก็ยังมาช้าอีกประมาณว่าทุกคนต้องตายแน่เลยเซียวเขอก็ถึงกับน้ำตาไหลทันทีเลยแต่ทันใดนั่นเองก็ได้มีคนใช้เวทน้ำระดับสูงเรียกคลื่นน้ำออกมาจึงทำให้หมาป่าเนี่ยอ่อนแรงทันทีซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าหยางนั่นเองเป็นคนในกลุ่มสภาเวทที่ใช้เวทน้ำได้นะฮะมาถึงก็ได้ชมพระเอกก่อนเลยว่าหนุ่มน้อยนายทำได้ดีมากเลยนะต่อจากนี้ฉันจะกล่าวแล้วนะจากนั้นเขาก็ได้วิ่งไปหาหมาป่าแบบเท่ๆเลยฮะมาฉากเดียวนี้ยังสีกรูกรูไปเลยอ่ะ
สี เนี่ย สี จนว่าสีทะเลจะเป็นสีตามแบบนี้นะ ใส่แค่นี้แหละอั นต่อไปคืออะไร อ๋ออันนี้ง่าย ให้เราต้องออกจากอันนี้ ทำการกดวิธีอันนี้ สร้าง กดเอาปืน ไปที่ปุ่มไหนวะ อ๋อนี่ไงปุ่มเหยียบ นี้ เปลี่ยนจากเอาด้านบนเนี่ย จาก 350 นั้นที่กลายเป็น -1 นี่ แค่นี้ทุกคนก็จะได้แล้ว เซฟไว้ก็ได้ ก็ยังไม่ขึ้นก็เซฟไว้นั่นแหละ เพราะมันจำไม่ได้แล้วว่าสูตรทำยังไง โอเคนะแค่นี้แหละ
<laughs> พายุหมุน
อันสุดท้ายนี่โคตรง่ายอ่ะ
โดยการโจมตีท่านี้จึงทำให้หมาป่านั้นตายทันทีโหดสุดๆเลย
ท้ายคือ
ซึ่งพระเอกเนี่ยยังมีหน้ามาถามอีกว่ามันตายหรือยังอ่ะแน่นอนว่ามันตายแล้วครับและมันก็ได้มีแสงสีเข้มกว่าอสูรตัวอื่นๆเนี่ยเข้ามาด้วย
นี่คือง่ายมากกันท้าย แค่ เราเข้ามานี่หน้านี่มันเป็น 3 ขีด
สูตรนี้สุดยอดเลยนะจัดการมันได้ในพริบตาเลยหนุ่มน้อยเองก็เจ๋งไม่แพ้กันเลยนะในอนาคตนายอาจจะเป็นเทพได้แน่ๆเลยแต่ว่าต่างคนต่างชมอะฮะพอมาถึงกลุ่มสมาคม
แล้วกดไปที่ Achievements คุณก็จะได้แล้ว แค่นี้แหละบาย